สวัสดีครับพบกับผมครับ isuzuป้ายแดงโอ๋พระนครนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำรถยนต์นะครับ isuzu All New Mu-X รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ คันที่ผมให้ชมอยู่นี้นะครับจะเป็นตัว เครื่องยนต์ สามพัน Ultimate สี่คูณสี่ นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเงินไอเบิร์กครับ นะครับสีเงินไอเบิร์กใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดูภายนอก นะครับนี่ หล่อไหมครับ นี่นะครับ แม็กยี่สิบนิ้ว นะครับ คันนี้มี แต่งหล่อนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผม จะมาบอกรายละเอียด ทีหลังนะครับเรามาดูภายในกันนะครับ นี่ฮะภายใน ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ต้องมีสวิตช์ ปรับ ขับสี่ขับสองนะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์แล้วก็มี paddle shift ที่พวงมาลัยนะครับ นี่ปรับตั้ง นะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed Lipronic สามารถเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ manual ได้นะครับ แอร์ ปรับอุณหภูมิซ้ายขวานะครับแยกได้จอ Android เก้า นิ้วแบบสัมผัส เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ นะครับนี่ Airbag หกลูก นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านี่เบาะคนขับ ปรับระดับแปดทิศทางนะครับ เบาะหนัง สีน้ำตาล ตัดกับสีดำโครเมียมนะครับ ดูหรูหรามากขึ้นนะครับ นี่ นะครับ ระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส นะครับกล้องคู่หน้านะครับ ช่วยจับวัตถุ นะครับแล้วก็แสดงผลแจ้ง ระบบเตือนต่างๆไม่ว่าจะเป็น เตือนการชนด้านหน้า นะครับระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ จำกัดความเร็วได้นะครับ สามารถเปิดปรับไฟสูงไฟต่ำได้นะครับปัดน้ำฝนก็ทำงานอัตโนมัตินะครับตามปริมาณน้ำฝนนะครับ ส่วน กระจกมองข้าง นะครับมีสัญญาณเตือน จุดอับต่างๆนะครับเวลาจะ แซงหรือเปลี่ยนเลนนะครับมันก็เตือนหมดนะครับทำงานกับ ตัวเซ็นเซอร์ สี่จุดด้านหน้านะครับนี้ นะครับแล้วก็ สี่จุดด้านหลัง แล้วก็พิเศษ พร้อมเรดาร์อีกสองจุดนะครับนี่ นี่นะครับ ประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า นะครับ มีปรับตั้งสูงต่ำได้ นี่นะครับป้องกันการหนีบได้นะครับ ตำแหน่งการใช้งานก็ที่ตัวรถ ที่รีโมทนะครับแล้วก็ที่ ตัวประตูนะครับเบาะปรับแบบหลายแบบแบบเรียบแบบนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมฮะ ดูแล้วกว้างมากนะครับตามที่ลูกค้าต้องการใช้งานแบบไหนนะครับ เบาะแถวสามปรับเอนได้นะครับนี่นะครับเป็นไงฮะ นั่งสบายปรับเรียบได้ ปรับง่ายๆครับ นี่ นะครับ อืม นะครับ ตัวนี้พิเศษอย่างที่ผมบอกต้นๆไปลูกค้า สั่งแต่งเพิ่ม สังเกตนะครับนี่ คิ้วล้อครับ ตัวนี้สีดำด้านนะครับ คิ้วล้อนี่เรา มันทำให้ดูรถมีมิติมากขึ้นเพราะว่าอนาคตลูกค้า จะไปใส่ล้อแม็กใหม่นะครับ นี่ นะครับแล้วก็ ตัว ด้านฝาประตูท้าย ติดตั้งตัวนี้ใหม่เพิ่มครับที่คาดเอวเรียกที่คาดเอวครับ ดูรถมีมิติมากขึ้นนะครับนี่ หล่อมากเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อลิงก์ inbox สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผมได้นะครับ ที่อีซูซุป้ายแดงโอ๋พระนครนะครับ ดอกเบี้ยถูกมากครับแคมเปญเดียวกับมอเตอร์โชว์ครับ หนึ่งจุดสามเก้า ครับ นี่ส่วนลดบัตรกำนัล สองหมื่น ครอบครัว หนึ่งหมื่น นะครับ หรือพร้อมฟรีประกันภัย ชั้นหนึ่ง นะครับ ต้องการสอบถามรายละเอียดหล่อๆแบบนี้โทรหาผมได้เลยนะครับอีซูซุป้ายแดงโอ๋พระนครนะครับขอบคุณครับ